และตอนนี้
ของที่ขาย เห็นจัด
ปุ้งปุ้งปุ้ง กินกันให้อ้วนเลยนะครับทุกคน จะต้องลดกันแล้ว
คลิปนี้ตั้งชื่ออะไรดี
มันเจออะไรดิ
ชาบู เลเหรอ
ระหว่างนี้
ก็รอนะคะ
ดูไฟดูไฟ
ทุกคนคิดว่าเราจะได้กินกันเวลาไหนณตอนนี้
ป้าบ กี่โมง
5 โมง 5:54เว็บ
จะ6 โมงแล้ว
กันละชื่อ
ก็รอต่อไปนะครับน้องๆ
ไฟก็ไม่มีประเด็นคือไฟก็ไม่มีนะคะทุกคนไม่ได้เตรียมไฟมาเอาสตาร์ท
นี่ ไปมอไซค์
คลิปนี้นะคะก็จะพาทุกคนมากินเนื้อสไลด์นะคะแบกมาจากยะลานะคะอุ๊ย อันนี้สปอนเซอร์จากกะนานะคะ
คลิปเราก็จะเรียวประมาณนี้นะครับ
อะไร
เรียวกว่าช่องนี้ไม่มีอีกแล้ว ลองดิ ลอง
คน EP นี้นะว่าไม่ได้เด็กนะ
ได้
พุ่งแกกันนะต่อเลย
มาเดี๋ยวทำให้
ต่อเลย
ในที่สุดเมื่อกี้กูโง่เองนะครับทุกคน ไม่ใช่ไฟไม่ติดกูโง่เองกูไม่ได้ปลดล็อก สัตว์เอ้ยณตอนนี้ ผ่านไป50 ปีก็ยังไม่เสร็จ ดูดิดูดิดูไฟดิ ได้แดกไหมวันนี้ฮะ นะครับตากล้อง เอาไปนะ ผ่านไป5 ปีกูก็ยังอยู่นี่ ก็ยังไม่ได้แดกสักที
ค่ะเราก็จะต้องใส่ไก่ลงไปก่อนเพื่อทดสอบว่า เราจะได้กินกันตอนไหน เฮ้ยมันก็ได้อยู่นะลองเนื้อแบบบางๆสิ
และตอนนี้ ได้อยู่ไหมวะ
ได้อยู่แปลว่า
แปลว่า
ทุกคนและนี่ก็คือเนื้อสไลด์นะคะ
ไหนลอง อ๋อม้วนอีกอ๋อ
นี่นะคะ
อืม
ทดสอบไฟของเรา เอ้ยได้อยู่นะลองอันนี้ลองแบบไม่ต้องม้วน
ก็ต้องม้วนด่าเขาว่า
แสดง นี่เราจะต้องกินแบบมีเดียมนะคะ
แต่ไก่กินมีเดียมไม่ได้นะครับ
นี่นะคะเราจะต้องกินแบบนี้นะคะคนที่จะต้องกิน เนื้อชิ้นนี้ก็คือคนนี้
รู้แล้วแต่ก็ลืม
อะไร
รู้ไม่ลืมอะไรน้ำจิ้ม
ล่า ระวังกิน
ชิป
ตอนนี้นะคะทุกคนเป็นเวลา 16:24 นาทีนะคะก็คือยังไม่ได้กินนะคะทุกคนนี่ยังไม่ได้กินเนื่องจากลืมน้ำจิ้มนะคะตอนนี้ก็ จะแทนยังไงดี ตอนนี้ก็ บังมัง <laughs> ตอนนี้ก็บังมังนะคะกำลังไปซื้อน้ำจิ้ม และแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราลืมก็คือไฟนะคะทุกคนคือแบบว่าเตรียมการมาอย่างดีนะคะลืมไฟได้ไง และมันก็มืดมากๆเห็นไหม1 ชั่วโมงผ่านไปนะคะก็ไม่สุกสักทีนะคะเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ <laughs> นี่นะคะเพราะว่าไฟของเรา มันลมแรงมากแล้วมันก็สุกช้ามากนะทุกคน ช่องของเราก็จะเรียวประมาณนี้ อันนี้คือแขกรับเชิญของเราในคลิปนี้นะคะ ตะปอ และนี่นะคะก็โอ้ยเดือดแล้วนะคะน้องๆและนี่ก็คือไฟของเรามาแล้วนะคะ เบบ โอ้โหจะส่องอย่างนี้เลยเหรอ นี่เดือดแล้วนะคะและตอนนี้นะคะเป็นเวลา 18:32 นาทีนะคะเพิ่ง
กว่าจะได้แดง
กว่าจะได้แดงนะคะทุกคนนี่ พอได้กินนี่คือเงียบไปเลยเนาะ อะไรนะ
หิว หิวน้องๆหิว
เมื่อยปะถามจริงเมื่อยปะ
ลาปาดะปะดะ หิวนี่ก่อนไม่สนดะ
นี่ เนื้อแบบมีเดียมไปเลยสิคะ ไม่ได้อยากกินมีเดียมหรอกนะทุกคน
ดูไฟดิ
มัน <laughs> หิวและไฟก็
จะไม่กินมีเดียมได้ไง นะ
แข็ง
ที่แต่
แบบ อร่อยเปล่า มันมืดอ่ะ เออได้แหละ มันต้องปิดฝาไง มันจะได้
มันแบบใส่หมดแล้วก็ปิดฝา
ฮะ ใส่ป้าปิดฝาตักหมดยังเหรอดูเหรอใส่รอบแรกอะ
แล้ว โอ้
คือแบบว่า ฟิลธรรมชาติมาก และเรียวมากๆนี่ เนื้อพามา2แพ็คนะทุกคน
จะกินแพ็คเดียวนะ
ไม่มีแววจะได้เปิดแพ็ค2เลยเนื่องจากเตาของเรา ไฟคือแบบ ผุบผับผุบผับ
ทำไมเยอะจังก็รู้สึก
ใช่ไหมแล้วก็ใส่ผักใส่อะไร อ่ะ
เนื้อแบบเยอะจัง
นี่ มือเราสะอาดแล้วนะทุกคน ถึงไม่สะอาดก็กินไปเถอะกินกัน3คน ไม่เป็นไรกินเองนะคะ
จ้ะ
ตักลูกชิ้น
กับอะไรคะ
กับไอ้นี่ค่ะ และนี่ก็คือ หม้อชาบูของเรานะคะ หม้อนี้นะคะจะสุกในเวลาตีเท่าไหร่เอ่ย
4 ทุ่มค่ะ
Apa kita tak ada lagi.
ไม่ก็ เที่ยงคืนค่ะ
ทุกคนดูไฟก่อนแบบว่าผุบผับผุบผับ
แต่ทำไมมันไม่สุกเนาะ มาเด้อ
ปิดนะปิดฝาเบบ นี่ รอนะคะ เบบ หิวแล้วเหรอ ใจเย็นนะ รอกันนะ
ดูไฟดิ
รอได้ไหม
ได้
หิวยัง
หิว
ขัดใจปะ
สัตว์ นัดดา ให้มันเดือดอ่ะ ไอสัตว์เร็วๆดิเฮีย กูหิวแล้ว
อย่า ขัดใจมากตอนนี้นะคะไฟช้ามาก มันอะไรนะเขาเรียกเนื้อติดมันน้อยๆนะคะ นี
อ่ร่อยนะครับ
คือแบบทุกคนทนได้เหรอ ทนได้เหรอเห็นแดงๆอย่างนี้ทนได้เหรอไหวเหรอ ของจริง ว้าว ว้าว
บิด
มันมืดปะ
ไม่
ทุกคนนี่มันรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ กินแบบว่าเพลินมาก นี่นะคะก็จะเป็น เนื้อมีเดียมนะคะนี่ ปกติไม่ได้กินอย่างนี้นะแต่อันนี้ไฟไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ <laughs> ไฟมีปัญหานะคะอยู่ริมเลก็จะประมาณนี้นะคะ และชิ้นนี้นะคะที่แบบเนื้อแดงๆแบบนี้แน่นอนจะต้องเป็น คุณ เธอแหละกินไม่ใช่เขา
เอาอีกแล้ว
เขาถือ
ไม่มีอะไรเรียว
ไม่ต้องให้เห็นเขาก็ได้
อ้าวเดี๋ยว
ไฟดับอีกอะ
ดับดูว่าแก๊สหมดแล้ว อ่ะ
และแล้วคลิปนี้นะคะก็ต้องจบเพียงเท่านี้เนื่องจาก
เพราะ
แก๊สหมดนะคะทุกคนอันนี้ได้ของฟรีมานะไปช่วยงานคณะมาและได้ของฟรีมา แล้วเสือกหยิบของที่มันใช้แล้วอ่ะทุกคนเฮียมากอีกัดมึงเอาของยังไม่เปิดแน่เลยใช่ไหม
อาจจะ
แก๊สหมดนะคะ EP นี้แก๊ส
แก
<laughs> แก๊สหมดนะคะแล้วก็ลงคลิปนี้แหละลงวิดีโอนี้แหละเรียวๆไปเลย
โอเค
<laughs> มาก็คือ
ไม่มีอะไรเรียวกว่านี้แล้ว แล้วก็
ว้าวสวยมาก
แก๊สหมดนะครับ ตอนแหลปะตอนแหลปะ
เดี๋ยวพูดจานอย่างเงี้ย
นะครับ และตอนนี้ ผมกูเป็นอะไรของกูเนี่ย อะไรเนี่ย มีแรปเปอร์
มาเตอร์
ไปดูอเมริกาฮะ
<laughs>
รั่วนะเราอะ เดี๋ยว
<laughs>
เออ
ทุกคนยังไม่อิ่มเลยอ่ะ
ไม่ใช่ไง
ก็ ทำอะไรไม่ได้แล้วแค่นี้แหละขี้เกียจไปซื้อแล้ว และแล้วคลิปนี้ก็ต้องจบ
ก็เห็นเว็บด้วยนะครับ
ไม่เอา
และแล้ว
มันน่ามันอ่ะเด็ก
คลิปนี้ ต้อง
อะไร ทุกคน เนื้อก็ไม่สุกนะคะโอ๊ยมีอะไรเข้ามา ล่าสุด ก็กินอีนี้ไปเลยสิคะตกไปในหม้อ อนามัยมาก
ไม่เป็นไรครับปะ มีเดียมแร
<laughs> โชว์เนื้อดิ ไม่ทันสุกนะคะโอ้โห
นี่แดงๆมีเดียมแรน้องๆ
คือแบบ ไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นมีเดียมเลยนะ
ตั้งใจแหละ
<laughs>
ไม่มั่วตั้งใจแหละ
เบฟต้องปิดแล้วแหละคลิปนี้
และคลิปนี้
เรียวมากคือแบบกล้องคือแบบ ดูดะดูดะ
<laughs>
ซูซูซูซาอะไรตืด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 
มาปิดคลิปเลย
ไม่รู้คุณไม่เป็น
เป็นไง
เบบมอง ไม่รู้
และคลิปนี้เราสองคนก็จบเพียงเท่านี้
ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้ช่องเราด้วยนะติ๊ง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 